ผู้ป่วยมะเร็งหลังรับยาคีโมหรือเคมีบำบัดแล้วมีอาการเบื่ออาหารนะคะ กินอย่างไรดีนะคะ ช่วงที่เรากำลังทำเคมีบำบัดเมื่อเราเติมเข้าไปในร่างกายนอกจากมีผลกับเซลล์มะเร็งแล้ว ก็ยังมีผลกับเซลล์ปกติในร่างกายของเราเช่นเดียวกันนะคะ ส่งผลกับร่างกายหลายด้าน รวมถึงอาการเบื่ออาหารได้เช่นเดียวกันนะคะ หากรู้สึกว่าต่อมรับรสหรือการรับรสชาติผิดเพี้ยนไปนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือลองปรุงรสด้วยนะคะ มะนาวหรือสมุนไพรนะคะริดร้อนยกตัวอย่างเช่นตะไคร้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือทำเมนูที่มีความมีรสชาติมากขึ้นด้วยสมุนไพรนั่นเองก็จะช่วยให้เปิดต่อมรับรสทำให้เราทานอาหารได้มากขึ้นนะคะ มีอาการอิ่มเร็วนะคะ กินอะไรก็กินได้น้อยอิ่มเร็วนะคะ แนะนำนะคะ แบ่งกินเป็นมื้อย่อยๆนะคะ และเพิ่มโปรตีนเข้าไปในแต่ละมื้อให้มากขึ้นนะคะ ต้องทานโปรตีนให้ได้ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เท่าต่อน้ำหนักตัวในแต่ละวันนะคะ หรืออาจจะเพิ่มปริมาณการทานไข่ขาวขึ้นไปอีกวันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง จริงๆแล้วไข่ขาวสามารถทานได้ถึงวันละ ห้าถึงหก ฟองสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาค่าไตหรือภาวะโปรตีนรั่วนะคะ สามารถทานได้วันละ ห้าถึงหก ฟองเลยนะคะสำหรับไข่ขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองวิธีนะคะในการที่จะแก้ไขอาการนะคะ เบื่ออาหารหลังจากทำคีโมนั่นเองค่ะ มีข้อมูลสอบถามหรือปรึกษานะคะ หรือสอบถามเคล็ดลับวิธีการในการดูแลสุขภาพในช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพเกี่ยวกับคีโม สอบถามเข้ามา หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งจะไปหาข้อมูลมาตอบให้นะคะ